สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ่าวเอ๋บ้านสวนโฮมฮักตะวันงามฟาร์มิงครับผม มื้อนี้บ่าวเอ๋มาแล้วครับสิพาพี่น้องมากินบักม่วงน้อยครับผมบักม่วงกะล่อนน้อยนี่หน่วยลายๆ เฮาไปสอยมาแล้วเฮาก็มาล้างทำความสะอาดอย่างดีครับผ่าแล้วก็ล้างเอายางมันออกครับแล้วก็มีแจ่ว แจ่วอิหยังล่ะฮึ น้ำปลาหวานแจ่วน้ำปลาหวานนี่เขาเฮ็ดอย่างดีครับใส่หัวหอมใส่กุ้งฝอยนำครับกุ้งแห้ง บ่ว่าหลายยายห่างครับบรรยากาศ ยาม หน้าแล้งครับผม ว่าแล้งกับฝนก็ลงอยู่ดอกเมื่อวานมื้อก่อนก็เลยคิดอยากส้มมาพี่น้องบ่ว่าหลายยายห่างเนาะ สิมาซิมคำแรกก่อนครับนี่เป็นจั่งใด คักเลยพี่น้องน้ำลายแตก ส้ม มากินนำกันเด้อครับ ละมุนมากเลย ใส่หัวหอมกับ บัก กุ้งแห้ง โอ้โหเบิ่งเส้น เส้นหอม เส้นหัวหอมเขาหั่น ม่วงกะล่อน <laughs> อันนั้นบักม่วงแรด มันเป็นบางหน่วย โอ้ ส้ม เจ็ดแก้ว <laughs> มามาพี่น้อง มักกินส้มดอก หากแต่ว่ากินได้บ่หลายคำเจ็ดแข้วแข้วบ่ค่อยดีพี่น้อง กินส่ำกินได้ล่ะครับ เบิ่งแจ่วเหนียวๆเลยครับน้ำปลาหวาน เราเอาน้ำตาลปี๊บครับไปเคี่ยวอยู่ในกระทะ ให้มันขุ่นๆเลยครับกับน้ำปลาร้า แซ่บ เข็ดแข้วแล้วพี่น้อง อีกจักคำเนาะ อีกจักคำ อีกจักคำ ก่อนสิลาไป สุดยอด <laughs> ให้ภาพบรรยายเลยพี่น้องเอ้ย ตาหวาน ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง เข็ดแข้วแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเอ๋บ้านสวนโฮมฮักตะวันงามฟาร์มมิ่งด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เข็ดแข้วพี่น้อง โอ้ย